อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ อยู่กับผมทางช่องเลือดบ้านนอกครับ นี้เป็นภารกิจ หย่านมเจ้าอินวันที่3ครับ นี่พี่เลี้ยงเข้าไปครับประจำการ ส่วนเจ้าอินปล่อยครับตอนนี้ ปล่อยให้กินหญ้าเนเปียไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปตัดหญ้าแองโกล่ามาครับ เช้านี้ ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ครับ น่าจะ เริ่มปรับตัวได้แล้วครับ3 วัน พาไปดูแสนดีนะครับ หลังจากฉีดยาให้เมื่อวานก็ อาการน่าจะดีขึ้นครับ ดูเหมือนเต้านมน่าจะ เริ่ม ไม่ตึงเท่าไหร่แล้วครับ จับดูหน่อยนะครับ โอเคครับเต้านมเริ่มยุบละ ไม่เต่งตึงแบบเมื่อวานแล้วครับ ใช้ได้ครับ3 วัน ตามคาดครับ ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติม ฝั่งนี้ครับ แตะได้แล้วครับ แสดงว่าอาการปวดลดลงครับ วัวตัวใหญ่ก็จะผูกไว้ในสวนก่อนครับ แสงแดด ยามเช้าๆครับ ห่านก็ออกมาเล็มหญ้าครับ เป็น ยามให้กับวัวครับ ส่วนเจ้าอิน เช้ามาก็หาน้ำกินครับ เพราะว่าเขาไม่มีนมแม่ให้กินละ ใส่น้ำไว้ให้ครับ โอ้วันนี้แดดออกดีครับ แต่ก็ยังมีเมฆอยู่ มีท้องฟ้าให้เห็นครับ คืนฝนก็น่าจะตกอยู่ครับ ที่สวน แฉะครับ แฉะไปหมด ภารกิจวันนี้ก็จะสับหญ้าเนเปียให้วัวตัวใหญ่ แล้วก็จะไปตัดหญ้าแพงโกล่า มาให้เจ้าอินแล้วก็พี่เลี้ยงครับ กินกัน โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับผม ได้หญ้าแพงโกล่ามาแล้วครับ แต่เจ้าอินไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยว เอาอาหารเทไว้ให้ครับ มาเร็ว มาเร็ว เห็นมาเร็ว มา มาแล้วครับ จริงๆควรจะแยกเดี่ยวครับ แล้วก็ใส่อาหารไว้ให้ พอเขาอยากจะกินเมื่อไหร่ให้เขามากินครับ แต่นี่ผม กลัวเขาจะเหงาครับ ก็เลยหาเพื่อนมา เวลาเขากินไม่หมดผมก็เก็บไว้ก่อนครับ ให้กินเป็นช่วงๆไป หญ้าสับให้แสนดีไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะรับใบมีดก่อน ใบมีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับ ใช้ไปเมื่อวานครับ วันนี้ยังไม่ได้รับ สายพานเริ่มหย่อนแล้วครับ เดี๋ยวต้องปรับใหม่ครับ งานงอกครับ ปลวกกินไม้ไปแล้วครับ ดู ต้องไปหาใหม่ครับ ไม่งั้นสับไม่ได้ครับ ต้องตั้งเครื่องใหม่ ช้าไปอีกละ มาดูเจ้าอินครับวันนี้กินอาหารได้เยอะขึ้นครับ สูงหน่อยครับ เวลากินจะได้ไม่ต้องก้มมากครับ วันนี้ให้ไป กิโลครึ่งครับ1 กิโลครึ่ง เดี๋ยวไปหาตัดไม้ตะขอก่อนครับ โอเคครับ ถึงเปี้ยแล้วครับ ดูสายพานครับ ใช้ได้แล้วครับ เหลือแต่ รับใบมีดหน่อย เดี๋ยวขอ รับใบมีดก่อนนะครับ โอเคครับ เสร็จสิ้นภารกิจช่วงเช้าครับ สับหญ้าให้วัวตัวใหญ่ละ ส่วนวัวตัวเล็กก็ กินหญ้าตามชอบใจครับมีหญ้าเนเปียแล้วก็ หญ้าแพงโกล่าครับ อยากกินอะไรก็กินครับ มีน้ำมีหญ้าให้ กินได้ เต็มที่ครับ ตอนเย็นก็จะเป็นการ เสริมฟางครับฟางแห้ง เจ้าอินนี่จะชอบกินหญ้าสับ กินหญ้าเนเปียครับ กินอาหารไปละ ใครชอบหญ้าแบบไหนก็กินแบบนั้นไปครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับตอนนี้ ดูครับวัวเด็ก จะซนครับ วันนี้ปั้มกันไม่นานเท่าไหร่ครับ อาจจะมียวบๆบ้างครับ แต่ก็ ตัวใหญ่เหมือนเดิมครับ ประมาณสักครึ่งเดือนน่าจะเห็นว่าผอมแน่นอน แต่พยายามจะเสริมหญ้าเสริมอาหารให้เต็มที่ครับ ช่วงกลางวันให้กินเต็มที่ เดี๋ยวไปดูนายครับ นายอยากกินหญ้าสับเดี๋ยวแบ่งมาให้สักครึ่งหนึ่ง แสนดีนี่กินไปครึ่งลังแล้วครับ นี่ก็ให้เพิ่ม เดี๋ยวพอ วัวเด็กกินหญ้าแพงโกล่าที่เหลือก็ จะแบ่งมาให้วัวตัวใหญ่ครับ สลับกันอย่างนี้แหละครับ แบ่งๆกันไปครับ วันดีนี่เมื่อวาน ไม่ได้อยู่ในคอก พี่เลี้ยงครับ วันนี้ก็เลยกินหญ้าดีหน่อย สามสาวครับเฮ้ยสามสอง สองสาวกับหนึ่งหนุ่มครับ ไม่ใช่สามสาว วันดีนี่ ล่ำมากครับ ถ้าเทียบกับนาย ยิ่งถ้าได้กินหญ้าแพงโกล่าเยอะๆนี่ทุกวันทุกวันนี่ รับรองครับ เป็นวัวสาวที่บึกบึนแน่ ดูขาหน้าขาหลัง ดูครับ เขายังโตไม่เต็มที่ครับ เราก็ให้กิน หญ้าที่มีโปรตีนสูงๆหน่อยครับ อนาคตก็จะได้ แม่พันธุ์ที่ดีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ